Know you've been a good friend, and that's through the thick and thin.
ชนแก้ว
And I know it's never gonna
อร่อยมาก อร่อยไหมคะ
อร่อยไหม
อร่อยไหมคะ
อร่อย
But the prettiest sight to see is the holly that will be on your own front door. A pair of hop-along boots and a pistol that shoots is the way.
ไหนใส่หมวกแซนต้าสิทันทันใส่หมวกแซนต้า
สันดาน
เฮ้ยท่านว่าสวยจังเลยมีผีเสื้อด้วย
ดูอะไรกันอ่ะอ๋อดูผู้หญิงใส่ชุดว่ายน้
ดูผู้หญิงใส่ชุดว่ายน้ำอย่ากดไลค์
ำชื่อมารีไม่ต้อง
คนไหนคนไหนคนไหน
เลย ชื่อมารี ใช่เหรอ มารีอยู่ไหน เมื่อกี้มารี
ตอนไหนทันทันจะถ่ายให้ไหมครับทันทัน
นี่มาทำบุญปล่อยปลากันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข เราใช่ไหมคะหอมเกาะแน่นค่ะ